มาแล้วค่ะวันนี้นะคะกะเพราไก่สับนะคะสับอย่างละเอียดเลยนะคะกะเพรานะคะนี่นะคะเป็นเนื้อไก่นะคะ เนี่ยแซ่บเลยนะคะกะเพราไก่สับนะคะอร่อยนะคะนี่ เราก็ใส่นะคะพริกนะคะ แล้วก็ใส่กะเพราของเรานี่นะคะก็ใส่น้ำหน่อยๆนะคะเพื่อจะให้เขามีกลิ่นหอมนะคะนี่นะคะกะเพราไก่สับนะคะอร่อยอร่อยและแซ่บค่ะ
ขนมหวานเต้าส่วนมาแล้วค่ะกะทิเข้มข้นนะคะถั่วเนี่ยเหลืองเหลืองอร่อยนะคะนี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะนี่คุณนะคะเหนียวเลยค่ะค่ะมาทานกันได้เลยค่ะ เต้าส่วนค่ะเต้าส่วนหวานกลมกล่อมอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มารดน้ำต้นไม้นะคะเพราะว่า ต้องเอ่อท่อน้ำแตกนะคะเราก็เลยต้อง ใช้กระมังนะคะรดไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะเพราะเราปิดวาล์วน้ำนะคะอันนี้ก็ ต้นไม้นะคะรด ต้นไม้มงคลนะคะ อยู่บนบ้านชั้นชั้นสองนะคะ รองเอาไว้ค่ะน้ำมัน ท่อน้ำมันแตก ก็เลยลองเอาไว้มารดต้นไม้ มีใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำ นี่นะคะ แดดจะออกแต่แดดร้อน ตักทีละอันน้ำไม่ไหล นะคะเนี่ย ลาแบบนี้เลย แค่สายยางแป๊บเดียวแล้ว มาช่วยกันรดน้ำไปจ้า กำลังทำท่ออยู่นะคะที่บ้าน เครื่องปั๊ม เสีย แล้วไม่ปิดวาล์วนะน้ำเขาก็จะออกเยอะ ทีนี้กำลังจะซ่อมอยู่ นะคะ อันนี้เราก็ ไปรดนะคะ นี่ บนบ้านจะต้นไม้เยอะว่านว่านเยอะ ว่านจะเยอะ ว่านหางจระเข้ นี่ค่ะ มันก็จะลดแบบ ต้นไม้ขึ้น งามไหมล่ะค่ะ ไปเรื่อยชมนะคะ วันนี้ก็มารดน้ำต้นไม้ กล่องพวกนี้น้ำหมักหมดเลยนะคะ น้ำหมักเดี๋ยวต้องทำความสะอาด ยอดของเขา นี่ต้องรดแบบนี้ ใส่ยางนะเราต้อง นี่ค่ะ จำปาดะ เขาบอกต้นนี้เขาเรียกว่าจำปาดะ นี่นะคะยอดออกแล้ว กำลังขึ้นแล้ว นี่ตัวอะไรมันแรงอะไรเนี่ย เห็นไหมคะ อืม อืมนี่นะคะ อ๋อ มาสองต้นชำเอ ไว้ก่อนค่อยไปลงที่สวน ให้เขาโต เพราะเรายังไม่กลับต่างจังหวัด นี่ค่ะวันนี้ก็ พามารดน้ำต้นไม้ กำลังออกแล้วนะคะ นี่นะคะ นู่นจะต้องไปรดตรงนู้นนะคะแล้วก็ต้องลงไปบนหลังคา นะคะ นี่ค่ะก็ต้องไปทำความสะอาดด้วย ค่ะก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ